สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับเว็บไซต์ recraft.ai นะคะ เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ generate image นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นตัวที่เราชอบใช้มากที่สุดนะคะ เราสามารถกด login เข้ามานะคะ พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นโปรเจกต์ของรูปที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ เราสามารถ create new project ได้นะคะ ก็จะเป็นกระดาษเปล่าๆหนึ่งอันนะคะ ทีนี้เราสามารถเลือก generate image ได้นะคะ สมมุติเราบอกว่าเราอยากดูเอ่อเราอยากสร้างเอ่อ a bear eating i เอ่อ matcha soft cream นะคะ เราก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะคะ สมมุติตัวนี้เลือกเป็น วี สาม raw นะคะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดโหมดต่างๆ ที่แตกต่างกันให้ดูนะคะ เราสามารถเลือกโหมดตรงนี้ได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบมาก เพราะว่าเราสามารถหารูปที่เป็นแบบรูปภาพประกอบ หรือว่าแบบสวยๆ อย่างเงี้ยค่ะได้นะคะ แล้วก็เวลาสร้างเสร็จเนาะน้องจะมีให้เราเลือก สอง แบบเนาะว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะ จะเห็นได้ว่าต่อให้มันเป็น prompt เดียวกันเนาะแต่ถ้าเราเลือกแบบสไตล์ที่ต่างกันนะคะ มันก็จะได้รูปที่ออกมาหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะคะ นะคะเราจะเห็นได้นะคะ เราสามารถ zoom in zoom out ได้นะคะ วิธีเอารูปไปใช้ต่อก็ง่ายมากนะคะ เราสามารถกด export นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมาเป็น พี เอ็น จี ได้เลยนะคะ เราก็จะได้ไฟล์โหลดออกมาเรียบร้อยค่ะ อ่าจะเห็นได้ว่ามันมีหลายรูปแบบเนาะ ทีนี้ไอสิ่งที่ดีในตัว Recraft เนาะ เนื่องจากว่าเราจะสามารถเห็นตัวอย่างของแต่ละรูปแบบได้ ก็จะทำให้เราสามารถบีบได้ง่ายขึ้นนะคะ อีกหนึ่ง use case ที่เราชอบมากเลยนะคะ นอกจากการที่เราจะ new เป็น image แล้วนะคะ เราสามารถกด insert นะคะ เป็น image set ได้ค่ะ image set คืออะไรคะ image set คือรูปทั้งหมด หก รูปค่ะ ใน หนึ่ง ชุดเดียวกันนะคะ สมมุติเรากำลังจะทำไอคอนเนาะ เราสามารถเลือก image set เป็นประเภทแบบไอคอนได้นะคะ สมมุติเราบอกว่าเราอยากได้ไอคอนที่เป็น home นะคะเอ่อ office อะ car นะคะ mobile phone นะคะ แล้วก็อีก สอง อันอาจจะยังขี้เกียจคิดเอาแค่นี้ก็ได้นะคะ แล้วสิ่งที่น้องทำนะคะ น้องก็จะ generate รูปออกมาเหมือนกันนะคะทำให้มันออกมาเป็นไอคอนธีมเดียวกันนะคะ use case หลักที่หลินชอบใช้ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือชอบเอามาทำกับตัวที่เอาไปทำสไลด์ค่ะ เราสามารถเลือกได้เลย เราสามารถบังคับธีมสีได้ด้วยเนาะว่าเราชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี้ยตรงเนี้ยเราใช้ฟรีเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราอยากใช้แบบเอาไปใช้สำหรับงาน commercial นะคะ เราจะต้องเอ่อกดอัปเกรดเป็นเดือนละ สิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ตอนตัว generate เนาะจริงๆ มันใช้เครดิตในการ generate นะคะ วิธีการได้ generate เครดิตเพิ่มมานะคะ เราก็สามารถ earn เครดิตโดยการชวนเพื่อนมาใช้ได้นะคะ แล้วก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นลิงก์ของหลินนะ ถ้ากดมาหลินก็จะได้เครดิตเพิ่มนะคะ นอกจากนี้นะคะจริงๆแล้วน้องจะมีอีกท่าหนึ่งค่ะ คือท่าที่เรียกว่า เอ พี ไอ นะคะ ท่า เอ พี ไอ คืออะไร ท่า เอ พี ไอ คือเราสามารถใช้ programming ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Python เอ็น เอ็กซ์ เอ็น หรือว่า make dot com นะคะในการสร้าง request ตัวนี้ออกมาได้นะคะ ถ้าเรากดใช้ เอ พี ไอ key ออกมานะคะ เราสามารถกดดู documentation ได้นะคะ มันก็คือการใช้ เอช ที ที พี request ทั่วไปนะคะ เพื่อให้ในการเกิดดึงข้อมูลออกมานะคะในการ generate นะคะ ก็มีตัวอย่างตัว image นะคะ ก็จะใช้เป็น post เอช ที ที พี request อะค่ะอ่าซึ่งตัวอย่างนี้จริงๆ เราก็เอามาใช้ในกับตัวการทำโพสต์ Facebook เนาะ Lazy Chinese นะคะ เดี๋ยวแปะตัวลิงก์ตัว how to ที่เคยลองทำไว้ให้นะคะ รูปพวกนี้นะคะก็เกิดมาจากการใช้ เอ่อ เอ พี ไอ ของตัว Recraft ทั้งหมดเลยค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้เรียนรู้กับตัว Recraft นะคะ ก็เป็นเครื่องมือ Image Generation ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็เอามาช่วยเราทำสไลด์ได้อย่างสวยงามด้วยค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ